สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ผมอยากนำเสนอ สำหรับผู้ที่สนใจอยากลงทุน เกี่ยวกับโคกหนองนาเนาะ เอานามาเฮ็ดเป็นคาเฟ่ เปิดเป็นร้านขายอาหารครับผม ในสถานการณ์วิกฤตโควิดจั่งซี้ครับผม บรรยากาศหรือความปลอดภัยทางเชื้อโรคนี่ ถือว่าทางต่างจังหวัดนี่ครับผมจะปลอดภัย ถึงโรคเกิดขึ้นก็มันเป็นที่โล่งเนาะ ก็สิสามารถรักษาหายไวฮะ เพราะว่าสภาพจิตใจและร่างกายของเฮาเนี่ย มันจะอยู่ตามธรรมชาติ และก็โคกเขาค้อนี่ครับผม เอาทุ่งนามาเฮ็ดเป็นบ้านนาคาเฟ่ครับผม บ้านนาโคกเขาค้อครับผม เดี๋ยวผมสิพาพ่อแม่พี่น้องไปชมบรรยากาศครับ ถึงแม้จะทางเข้ามานี่ก็อยู่เลิกครับผม เป็นกิโลครับ สภาพก็เป็นป่า ก็ยังสามารถเปิดได้ และก็มีคนสนใจเข้ามาพักผ่อนฮะ เดี๋ยวผมพาเข้าไปเบิ่งทางใน ว่ามันสิเป็นจั่งใดครับ ตามผมมาได้เลยครับผม หาอุปกรณ์นี่ครับ ฮั้วก็ใช้เป็นไม้ไผ่ครับ ผมเข้ามาบริเวณจอดรถก็แทบบ่มีหม่องจอดครับ ผู้คนก็หลั่งไหลมาเรื่อยๆครับผม ถือว่าเป็นที่สร้างชื่อเสียงให้จังหวัดมหาสารคาม สำหรับพิกัดนี้ก็อยู่ที่บ้านเขื่อน ตำบลเขื่อน อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามเด้อครับผม เนี่ยฮะ ครับผม ทางร้านก็สิเปิดเวลา 10.00 น. ถึง 20.00 น. เด้อครับผม ท่านก็สามารถโทรแล้วก็สั่งเช็คได้ที่นี่ครับผม เบอร์โทรตามนี้ครับ บ้านนาโคกเขาค้อคาเฟ่ครับผม เดี๋ยวผมพาเข้าไปเบิ่งทางใน ช่วงนี้คนก็คือเป็นช่วงที่เฮาปล่อยให้ทุกคนออกใช้ชีวิตปกติ คนก็มาหลายพอสมควรครับผม ทางนั้นก็สิเป็นบ้านครับ บริเวณบ้านก็เฮ็ดเป็นสะอาดสะอ้านครับ ก็มีห้องครัวครับผมนี่ครับ แล้วก็ได้สร้างงานให้แก่ชุมชนครับ ก็รับพนักงานอยู่ประจำบ้านฮะ เป็นการกระจายรายได้ครับผม ก็ถือว่าสวยงามครับผม พ่อแม่พี่น้องผู้ใดสนใจสไตล์จั่งนี้จั่งซี้ก็มาเบิ่งได้เด้อครับผม บ้านเขื่อน ตำบลเขื่อน อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามครับผม นี่ครับ ถือว่าตกแต่งได้สวยครับผม จุดถ่ายรูปฮะก็ถือว่าสวยงามพอสมควรครับ เนี่ยฮะ ถือว่าผู้คนก็ เต็มครับผมเต็มสุโตะครับพ่อแม่พี่น้องครับ บรรยากาศก็ดีครับพ่อแม่พี่น้อง เนี่ยฮะ แล้วก็ได้มีการก่อสร้าง เพิ่ม จุดที่ให้พ่อแม่พี่น้องรองรับ พ่อแม่พี่น้องครับมาพักผ่อน อาหารก็มีฮะ ครับ กำลังสิเพิ่มอาคารรองรับถือว่าที่นี่แน่นครับคนมาหลายครับผมก็ต้องเพิ่มอาคารขึ้นมา ครับ ครับบริเวณนี้ก็เป็นสระน้ำครับผมพ่อแม่พี่น้อง ก็ถือว่าเลี้ยงปลานิลมีแต่ตัวใหญ่ๆครับผม เนี่ยฮะ ปลาหลายครับเด็กน้อยก็สนใจพอสมควรครับผม เนี่ยครับเห็นยังครับผม ปลาหลายอีหลีครับผม ทำให้เด็กน้อยนี่สนใจอยากเบิ่งเขาขึ้นมาหายใจขึ้นมาหากินขึ้นมาเยี่ยมชมคนคือกันครับผม บ่มีตื่นคนเลยครับ นี่ครับ ก็สิเป็นซุ้มเนาะก็จะมีประตูเปิดปิดได้ครับพ่อแม่พี่น้อง ฮะเนี่ย บ้านนาโคกเขาค้อโฮมสเตย์พุ่นล่ะครับผม นี่ครับเบิ่งบรรยากาศครับพ่อแม่พี่น้อง ฮะ ครับ คนเต็มถือว่าบรรยากาศดีครับมีที่ ให้ถ่ายรูปครับผม ฮะ เขาเล่ากับงามงามครับผม มีที่พักผ่อนต่างๆฮะให้ทุกคนเข้ามาได้ ชมบรรยากาศ ฮะ เด็กน้อยก็สนุกสนานพอสมควรครับ น้ำพุก็งามครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็มีหญ้าครับเป็น หญ้าแฝก ฮะกับประดับก็ถือว่าสวยงามครับผมสำหรับท่านที่สนใจแล้วก็ อยากลอง มาชมครับผมข้าวตัวนี้มันจะเป็นข้าวปลอดสารพิษครับผม ฮะบ่ใส่ปุ๋ยฮะ บ่ใส่ปุ๋ยเคมีครับผม อันนี้ก็เป็นจุดถ่ายรูปครับพ่อแม่พี่น้องฮะ เป็นจุดที่ สวยพอสมควรครับ คนในซุ้มต่างๆนี่คนก็สิเต็มไปหมดครับผมนี่แหละครับผมวิถีเกษตรพอเพียงแบบผสมผสานของเฮาเนี่ย เฮาสามารถนำมาต่อยอดและก็เป็น ทุ่งนาคาเฟ่ การสิเฮ็ดนาอย่างเดียวหรือเฮ็ดสวนอย่างเดียวหรือเฮ็ดเกษตรผสมผสานนั้น รายได้อาจสิบ่พอกินกับค่าใช้จ่ายปัจจุบันครับผมเฮาต้องการมีความมั่นคง แล้วก็ มีรายได้เพิ่มขึ้นเนี่ย เราจำเป็นต้องแปลงที่นาของเราครับผม เพิ่มมูลค่าครับ สำหรับที่นี่ก็เพิ่มมูลค่าเป็น ทุ่งนาคาเฟ่ครับผม ก็ ถือว่าสวยพอสมควร
สองนั่งดีๆหนึ่งสอง
นี่ก็นักท่องเที่ยวครับที่แสวงหาแหล่ง ถ่ายรูปสวยๆงามๆ ก็ได้มานั่งถ่ายกันครับผม ครับ ทุกคนก็ได้ย่างเบิ่ง คือเพียงแต่เฮาย่างเข้ามานี่บ่แม่นเป็นการกินอาหารอย่างเดียวเด้ เฮามาถ่ายรูปพร้อมพุ่นล่ะครับพ่อแม่พี่น้อง บ่อึดหม้องถ่ายครับผม มีฮอดเรือครับผม แต่อย่าลงไปเด้อย้านตกน้ำ <laughs> ครับ ก็ถือว่ามีวิวที่ให้เฮาถ่ายครับ สวยงามพอสมควรครับ เด็กน้อยก็เล่นอย่างสนุกสนานครับผม ครับ ครับ ผู้ปกครองก็ได้ถ่ายรูปลูกหลานเจ้าของครับผม
เดี๋ยวดูแลเอง
ป้าใจถอดป้าสั่งเรียบร้อยอันนี้มันคืออาหาร
ครับ นี่แหละครับบ้านนาโคกเขาค้อครับผมรถคลาสสิกอีหลีครับผม โอ้มากหลายๆ เป็นจังไดครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ฮะ นี่แหละการเพิ่มมูลค่าโคกหนองนาของเฮา ฮะ ครับสวยสวยครับถือว่าสวยงามครับผม สำหรับบริเวณนี้ก็สิเป็นโฮมสเตย์นะครับผม สำหรับท่านใดอยาก มานอนค้างคืนครับผมมาพักผ่อน ฮะ ก็สิมีอาหารและเครื่องดื่มให้นั่นนะครับผมแล้วก็มีที่จอดรถโฮมสเตย์ครับ นี่ฮะ อยู่บริเวณข้างทุ่งนา ล้อมรอบด้วยทุ่งนาแล้วก็มีสระเล่นน้ำครับผม มีลักษณะทุกสไตล์ครับ แบบสไตล์แบบเรือนไทยเฮาก็มีครับผม เนี่ย ก็ถือว่าสวยงามพอสมควรครับผมโฮมสเตย์ ที่นี่ครับก็ย่างรอบๆครับผมสิพาไปเบิ่งด้านหลังเนาะ ครับทุ่งนาก็เขาก็งามครับผมถือว่าเป็นเขาอินทรีย์ครับผม นี่ฮะ อยู่ทางหลังนี่ก็มีสระน้ำคือกันครับผม มีจุดชมวิวแล้วก็ถ่ายรูปฮะ สวยๆครับสำหรับท่านใดที่ต้องการสิถ่ายรูป ก็ได้มาถ่ายสู่มุมสู่แจครับผม แต่ละจุดนี่ก็ถือว่าสวยงามครับรูปภาพที่เขาถ่ายมาเนี่ย ฮะ เหลือแต่อาหารครับผมยังบ่ทันได้ไปชิม เดี๋ยวผมก็คงสิได้ไปชิมครับ น้ำก็สวยลมเย็นครับผม ฮะ ครับ จุดนี้ก็สิเป็น เฮือนเคียงนาเนาะครับผม ฮะเฮือนริมน้ำครับ ก็สิได้ชมบรรยากาศสุดจุดสุดแจครับผม นี่ฮะลงไป ย่าง ข้ามสระน้ำนี่ครับผม ฮะ ถือว่าเฮ็ดได้ดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม ฮะ พูดมีอ่างอาบน้ำพร้อม เดี๋ยวผมจุดหนึ่งก็สิเป็นขึ้นไปชมวิวทางเทิง ครับ เนี่ย ผมย่างมาอยู่กลางหนองเราเด้นี่ กลางสระตัวนี้ครับ โอ้มีหอดเป็ดพุ่นละ ฮะ งามบ่ครับผม จุดนี้ก็สิเป็น สะพานครับเฮ็ดแบบโค้งๆแต่หน้าฝนมันสิไหลบ่เนาะนี่ <laughs> ผมสิพาขึ้นไปครับ สำหรับ คนที่ชอบแบบ บีบหัวใจครับผม หวาดเสียวพอสมควร ครับก็สิมีซุ้มให้นั่งเล่นต่างๆครับพ่อแม่พี่น้อง มีเทิงระเบียงริมนาครับผม เราก็สามารถ นั่งกิน ชมบรรยากาศช่วงตอนแลงเนาะแดดลมลมตกครับแบบชิลๆครับผม เนี่ยฮะ ตอนนี้ฮ้อนก็อาจสิกินได้บ่เต็มที่ ครับ เราก็อาจสิมาตอนแลงเอาครับผมสำหรับสระแห่ง นี้ก็ ลงได้อยู่เด้อครับแต่ถ้าบ่มีเสื้อชูชีพก็ลงบ่ได้ครับผม จะคิดค่าบริการเสื้อชูชีพตัวละ50 บาทครับ ก็เราก็ได้เฮ็ดเป็นซุ้มไว้เนาะแต่ละซุ้มครับผมก็สิมีป้ายและลูกศรบอกว่าจุดใดเป็นจุดใดครับชี้บ่งให้เฮาฮู้ครับพ่อแม่พี่น้อง เส้นนี้ก็สิเป็นเส้นลงนาตัวนี้ก็เป็นทางออกทางเขาอีกจุดหนึ่งครับ เนี่ยครับผม นี่ครับบ้านนาโคกเขาค้อครับผม ก็สิมีระเบียงริมนาครับผมที่ให้เฮา มาถ่ายรูปอยู่กลางนาครับกลางป่าเขาครับผมแต่เนื่องจากเขาลงไปทางล่างบ่ได้มันคัน เฮาต้องอยู่ทางเทิงครับ นี่ครับ งามบ่ครับผม การจัดสวน ครับเพิ่มมูลค่าของนาเฮาเนี่ยฮะ เฮ็ดได้ดีครับผมเฮ็ดได้ดีฮะ ถือว่าสวยงามครับผม และก็ปลอดภัยโควิดครับ เพราะว่าต่างจังหวัดเนี่ย โควิดนี่คือสามารถควบคุมได้ครับผม ถ้าเกิดปั๊บเกิน10 20คนนี่เขาปิดหมู่บ้านได้ ทุกคนก็สิให้ความร่วมมือครับ แล้วก็บ่มีผู้ใดเสียชีวิตครับเป็นก็บ่หนักครับผม ติดได้ก็หายไวครับ นี่ฮะ ครับ สำหรับจุดนู้นก็สิเป็นห้องน้ำครับผม สำหรับท่านที่มาก็บ่ต้องห่วงครับ สะดวกในการเข้าห้องน้ำครับผม ก็สิมีอยู่ใกล้ ใกล้ที่พักการกินอาหารของเฮา แล้วก็ที่พักผ่อน ฮะ แล้วก็อยู่ใกล้ๆกันนี่ ก็สิเป็นหอ จุดชมวิวเนาะ หอคอยชมนาครับผม เดี๋ยวผมสิพา ขึ้นไปเบิ่งครับผม มันสิเป็นจั่งใด ครับ อาจสิเห็น วิวได้กว้างขึ้นเนาะ เดี๋ยวผมพาขึ้นไปครับผม ครับ บันไดก็ชันพอสมควร จับราวไว้นี่แหละผม ฮะ ครับ ขึ้นมาแล้วครับผม เป็นจั่งใดครับ วิวงามบ่ ครับผม เดี๋ยวผมถ่ายเบิ่ง ปีนี้แล้งครับผม สำหรับนาอยู่ข้างกันเนี่ย ก็ข้าวก็ตายแล้งครับ บ่ค่อยงาม ครับผม ฮะ จะได้ครับ นี่ ครับ งามอยู่ครับผม งามงาม นี่แหละครับ คือการเพิ่มมูลค่าจากนา จากที่นาของเฮาครับผม ถ้าเฮาเฮ็ดแต่นานี่ค่าใช้จ่ายบ่พอใช้ เฮาต้องเปลี่ยนครับ นี่ครับผม ก็สิมีเนาะ หม่องนั่งครับผม นั่ง ชมวิวครับผม อยู่ที่สูงครับ นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ถือว่า การเอาที่นามาเฮ็ดเป็นคาเฟ่นี่ ก็น่าสนใจ แล้วก็สร้างความเพลิดเพลินสวยงามให้ทุกคนที่มาเยี่ยมชม เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจครับผม ครับผมก็พาพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยวชม แล้วก็ขอ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ